大家好สวัสดีค่ะทุกคนก็ยัง คลิปนี้ก็ยัง เสียงเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะก็ที่ไม่เหมือนเดิมคือเราจะไม่ได้เขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยจุดๆๆหรือว่าจุดๆๆอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ วันนี้เราไปอ่าน ตัวอักษรภาษาจีน อยู่ตัวหนึ่งแล้วมัน เอ่อ มันออกเสียงเหมือนกันเออมันเขียนเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันออกเสียงไม่เหมือนกันมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า ตัวอักษรเหล่านี้มันชวนคนที่เพิ่งเรียนภาษามันชวนให้นะคะมันชวนให้หรือว่ามันทำให้คนที่เพิ่งเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองเนี่ยสับสนนะคะ เมื่อแบบเอ้ยใครอยากจะฝึกอักษรจีนนะแต่พอมาเขียนตัวนี้แล้วเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเราอ่านแล้วมันมันออกเสียงแบบนี้แต่มาเจอตัวนี้ทำไมออกเสียงแบบนี้มันคืออะไรนะคะคนที่เรียนด้วยตัวเองเนี่ยจะสับสนนะคะวันนี้ช่องขีดเขียนก็เอาเรื่องนี้มาไขข้อข้องใจแล้วก็มาเขียนให้ทุกคนได้ดูนะคะแล้วก็รู้คำแปลด้วยนะคะถ้าสามารถ ยกตัวอย่างประโยคได้ในคลิปนี้จะยกตัวอย่างประโยคให้ดูด้วยนะคะเอาละค่ะก่อนที่จะเริ่มเขียนนะคะทุกคนก็มาดูว่า เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรในคลิปนี้เนาะ อืม พูดซะยาวเลยนะคะนี่นะคะก็จริงๆอ่ะมันเป็นที่เราฝึกเขียนมาแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราจะมาแชร์เพื่อนๆได้เห็นการเขียนวันนี้นะคะแล้วก็ได้รู้คำศัพท์ด้วยนะคะ ก็จะรบกวนทุกคนนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูเห็นคลิปเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่กดติดตามนะคะก็ กดติดตามช่องขีดเขียนให้ด้วยนะคะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย ตัวแรกนะคะเราจะเขียนให้ทุกคนได้ดูก่อนเนาะ แต่เราจะเขียนครั้งเดียวนะทุกคน เขียนครั้งเดียวแต่ว่าเราจะเขียนพินอินสองเสียงนะคะมาดูกันนะคะ คำนี้ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ ตอนต้นคลิปต้นคลิปก็เห็นแล้วใช่ไหมคะขออนุญาตเขียนแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้นิดนึงเนาะ ลากยาวด้วยเนาะ เพราะว่าเขียนครั้งเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาออกเสียงได้สองแบบ นะคะคือคำว่า สิงกับคำว่าหางนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็หาง หลายคนทราบแล้วนะคะอันนี้สำหรับมือใหม่แล้วกันเนาะ ทีนี้ เอ่อเวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยจริงๆมันสามารถ เอ่อ แปลได้ไหม มันแปลได้นะ มัน มันแปลว่าสิง แปลว่าได้ที่เป็นรับปากอะ เหมือนคำว่าเตอะ ชื่อเตอะ ห่าวเตอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิง ผู้สิง อะไรอย่างเงี้ย คือคำเดียวกันนะ แต่ทีนี้พอ พอจะให้มันเป็นคำศัพท์ที่มันดูแบบเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ มัน มันจะไป มันจะมีเพื่อนเข้ามาเกาะกลุ่มกับเขาด้วยกลายเป็นสองพยางค์นะคะ เป็นคำศัพท์สองตัวก็คือคำว่าตัวแรกนะคะ สิงหลี่นะคะ อ่า อาจจะไม่ใช่สิงหลี่นะ เราอาจจะออกเสียงผิดนะ ดูก่อนนะคะ เราขึ้นซับให้ดูก่อนเนาะ สิง คือ คือเราจำเสียงไม่ได้ว่าสิงลี่หรือสิงหลี่นะคะ ทุกคน อ่ะ สิงหลี่นะคะ ออกเหมือนเสียงสั้นๆเนาะ แปลว่ากระเป๋า กระเป๋าเดินทางนะคะ กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าลากนะคะ สิงหลี่นะคะ มาดูการเขียนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็หลี่ สิงหลี่นะคะ เหมือนเขาออกเสียงสั้นๆนะทุกคน เราขอเขียนเหมือนเขาแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยเขาเขียนแบบเนี้ย ไม่มีสัญลักษณ์กำกับนะ น่าจะเป็นเสียงชิงเซิงนะคะ แต่มันเหมือนชื่อเราเลยเนาะ เหมือน เหมือนนามสกุลเราเนาะ หลี่ลี่หมิงนะคะ เขาเขียนอย่างนี้นะ หลี่ลี่หมิง แล้วก็คำต่อมานะคะ คำว่าหางนะคะ หางตัวเนี้ย คือ เอ่อ คือถ้า ถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ มันจะมีคำว่าอะไรอะ หางปันไหม หางปัน ที่ ที่มันเกี่ยวกับเที่ยวบินนะคะทุกคน เที่ยวบินอะ หางปัน แต่ว่าวันนี้เรามาแชร์ทุกคนดูคือคำว่าหยินหางที่แปลว่าธนาคารนะคะ เอาเป็นคำง่ายๆนะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าคำยากไปอะ สำหรับคนเริ่มเรียนตัวเองมัน มันจะท้อนะคะ เออ มันก็มีหางปันเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้เขียนอย่างนี้ทุกคน ตุ้ยไปเฉีย มันออกเสียงหางเหมือนกันนะคะ วันนี้เราแชร์คำว่าหยินหางนะคะ มาเขียนคำว่าหยินหางกันแปลว่าธนาคารนะนะคะ อินหางนะคะ เส้นเหิงข้างล่างจะยาวนะคะ แบบนี้นะคะ แปลว่าธนาคารนะคะ เสียงสามทั้งคู่นะคะ แต่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าหางปันนะคะทุกคน คือเราไปจำเป็นธงอินจื้อเนาะ คือเสียงเดียวกัน เสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ คือคำว่าหางปันที่แปลว่าเที่ยวบินเนี่ย เขาจะเขียนอย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็ไปจำเป็นเสียงมานะ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือหางปัน แปลว่าเครื่องบิน เอ่อ แปลว่าเที่ยวบินนะคะ เป็นว่ารอบบิน อะไรเงี้ย schedule อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ปันเขียนเหมือนปันทำงานเลยเนาะ เขียนเหมือนกันนะคะ หางปันนะคะ เอาละค่ะ มาคำที่สองนะคะ คำนี้นะคะ ตัวนี้เอามาดูตัวอักษรจีนก่อนนะคะ มันจะออกเสียงได้ว่าอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ เขียนตาเหลินผางนะคะ ตัวนี้ ขีดเส้นเหิงสองเส้นนะคะ เส้นเหิงข้างเส้นแรกสั้นกว่าข้างบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นสู้แบบเอียงๆลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าฉวนกับจ้วนนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ ออกเสียงฉวนแล้วก็จ้วนนะคะ เสียงสี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชวนสับสนไหมเนาะ มาดูกันนะคะ เอ่อ เราไม่ได้หาคำแปลโดดๆของเขาตัวนี้มานะว่าแปลว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราแชร์คำว่าฉวนโปเลยละกันนะคะ ฉวนโปนะคะ ฉวนโป อ่า ฉวนโป แปลว่าแพร่กระจายนะคะ มาดูกันนะคะ ค่อนข้างจะเขียนยากนิดนึงนะคะ เราก็เขียนฉวนก่อนเลยเนาะ ตัวแรกเนาะ มันต่อมาแบบนี้นะทุกคนอันนี้ถ้ายังจำคำศัพท์ไม่ได้หรือว่า เอ่อ มันยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆดู เอ่อ ดูเพื่อรู้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันจะมีคำลักษณะเนี้ยที่มันทำให้พวกเราอะค่ะ สับสนนะคะว่า เออ ตกลงมัน มันคือ มันออกเสียง เมื่อไหร่จะออกเสียงฉวน เมื่อไหร่จะออกเสียงจ้วนอะไรเงี้ย เออ เราให้เรารู้ว่ามันมีลักษณะของคำประเภทเนี้ย คำศัพท์ประเภทเนี้ยอยู่ในโลกใบนี้ด้วย อยู่ในโลกของประเทศจีนนะคะ เอารู้แบบหลักการเขาก่อนนะ ว่ามีคำประเภทนี้ให้รู้ว่า อ๋อ เราจะได้ไม่สับสน มันคลายความกังวลนะคะ ส่วนจำได้กับจำขีดไม่ได้ จำศัพท์ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงเนาะ ค่อยๆ เพื่อนๆ ค่อยๆแบบทบทวนแล้วค่อยๆอ่านไปแล้วกันนะคะ เออ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรีบมากนะคะ อันนี้ก็จะเขียนคำว่าฉวนโปนะคะ อ่ะ U A N นะคะโปนะคะ ออกเสียงหนึ่งนะคะ แปลว่าแพร่กระจายนะคะ ตัวนี้แพร่กระจายนะคะ แล้วมาอีกคำหนึ่งนะคะ นี่ออกเสียงว่าจ้วนบ้างนะคะ เขียนเหมือนเดิมนะคะ จ้วนนะคะ โอ้ เดี๋ยวไม่มีที่ เดี๋ยวเขียนพินอินข้างล่างเนาะ เส้นเหิงสองเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จ้วนจี้นะคะ ตัวนี้ เราออกเสียงให้ทุกคนได้ฟังหรือยังไม่รู้นะ ตัวนี้นะคะ แปลว่า เอ่อ ชีวประวัตินะคะ ชวนจี้ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราขอทวนเสียงอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวพลาด เออ จวนจี้นะคะ ออกเสียงสี่ทั้งคู่นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้แปลว่าชีวประวัตินะคะ หรือว่าประวัติของคนอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ประวัติบุคคลหรือการเขียนประวัติบุคคลขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ คำว่าจ้วนจี้ตัวนี้นะคะ ยากอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไปดูคำต่อมาแล้วกัน คำนี้จะง่ายหน่อยนะ คำนี้เราเขียนให้เพื่อนๆดูก่อนอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เขียนครั้งเดียวนะ แต่ว่าเขียนพินอินสองครั้งนะคะ คำนี้ค่อนข้างจะง่ายนะคะ มาดูกัน ขีดเส้นหึงสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นสู้ลงมานะคะ เป็นไงคะ พอจะอ่านได้ไหม คำนี้มันสามารถออกเสียงได้สองแบบก็คือคำว่าการนะคะ แล้วก็ก้าน แบบนี้นะคะ การและก้านนะคะ การตัวนี้แปลว่าแห้งนะ ถ้าการออกเสียงการแปลว่าแห้งเขาอยู่คนเดียวนะ แต่ถ้าก้านแปลว่าทำนะคะทุกคน แต่วันนี้เราก็เพิ่มเติมอีกนะ ถ้าการตัวนี้แปลว่าแห้ง อันนี้แปลว่าทำนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มเติมคำศัพท์ตรงนี้อีก เขาต้องมีเพื่อนนะ เขาต้องมีเพื่อน คือคำว่าการจิ้งนะคะ การจิ้งตัวนี้แปลว่าสะอาดนะคะ มาเขียนกันนะคะ ตัวนี้มันมีเหลี่ยงเตียนสุยใช่ไหมคะ อ่ะ จิ้งนะคะ แปลว่าสะอาดนะคะ ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ เพื่อนๆลองนึกคำตรงข้ามดูเนาะ ตรงข้ามกับตรงข้ามกับคำว่าสกปรกใช่ไหม อางจางใช่ไหมคะ แปลว่าสกปรก อางจางใช่ไหม เราเคย เหมือนเราเคยแชร์ไปแล้วแหละก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือการจิ้งนะคะ การจิ้ง แปลว่าสะอาดนะคะ มาดูคำว่าก้านบ้างนะคะ ตัวนี้ก้านแปลว่าทำนะ จริงๆเราเคยเห็นคำว่าก้านหมาไหมคะ อันนี้เราเขียนให้ก้านหมาแปลว่าทำอะไร ทำอะไรอยู่ เป็นภาษาพูดนะคะ แต่อันนี้เราเขียนคำว่าก้านชื่อนะคะ ก้านชื่อตัวนี้แปลว่า work นะคะ แปลว่าทำงานนะคะ ตัวนี้เนาะ มันจะไม่ได้ยากมากนะคะ เสียงก้านชื่อนะคะ เดี๋ยวเราเขียนชื่อให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันติดกันไปเกินไปหน่อยนะคะ เอ่อ เราดูไซส์ปากกานิดนึงเนาะ เดี๋ยวขอไซส์เล็กอีกนิดนึง เพื่อนๆจะได้มองชัดๆนะคะ อ่า ตู้ไปฉี่เนาะ ลำดับผิด เอาใหม่ ตัวนี้ ใช้ปากกาเล็กลงก็จะเขียนไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะ มันจะดูง่ายขึ้น ใช่ไหมคะ ชื่อ เนาะ แล้วก็คำสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะคะ จะมาแชร์ประมาณนี้นะคะ เอ่อ คือเราเห็นคำศัพท์มาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคำศัพท์บางอันน่ะแบบมันยาก มันยากไปอะค่ะ เราก็เลยไม่ได้หยิบมานะคะ วันนี้เรา เราคิดว่าอันนี้คือง่ายแล้ว เราก็เลยคัดมาเฉพาะอันที่มันง่ายๆนะคะ ไม่ยากมากนะ เออ คำว่าก้านชื่อตัวนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะ จริงๆอะเราเตรียมตัวอย่างประโยคไม่ได้มาให้ฟังให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ เอ่อ ก้านละเหินตัวชื่ออะไรเงี้ย ก้านละเหินตัวชื่อก็คือว่าฉันทำงานมากมากเกินไปแล้ว ฉัน ฉันทำงานมากเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะ เลอแบบมันแบบโอเวอร์มากเลย ก้านละเหินตัวชื่อนะคะ เดี๋ยวจะให้เขียนให้ดูเร็วๆก็ได้เนาะ คืออันนี้คือก้านชื่อนะคะ แต่พอมันเป็นประโยคเนี่ยเขาแยกกันอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวเหลอะเข้ามาแทรกนะคะ แล้วก็มีเหินนะคะ คือคำที่มาขยายคำว่าชื่ออีกทีหนึ่งเนาะ เหินตัวเนี่ยคือขยายว่าการทำงานเนี่ยมันมันมีความเข้มข้นระดับไหนทำเยอะทำมากทำน้อยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือเหินตัวชื่อนะคะ ชื่อปกติเขาก็จะมีเสียงเออแบบนี้ด้วยเนาะ ก้านเลยเหินตัวชื่อแบบนี้เนี่ยคือปกติเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ ถูกอยู่ด้วยกันใช่ไหมข้างบนน่ะ อันนี้คืออยู่ด้วยกัน แต่พอมันเป็นประโยคเนี่ยเพื่อจะขยายเนี่ยเขาก็เอาเหลือมาเติม เอาเหินตัวมาเติมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันดูว่าเราอะทำงานมากขึ้น ทำงานเยอะ ฉันทำงานเยอะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ คำสุดท้ายนะคะ จริงๆแล้วนะ สุดท้ายจริงๆ คือคำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็จริงๆมันก็ยากอยู่เนาะ แต่ว่าเราเราอยากแชร์ให้เพื่อนๆเห็นการเขียนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้กฎเกณฑ์คือเขียนจากข้างบนแล้วข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนการขีดก็คือขีดเส้นเหิงก่อนเนาะ ปีซุ่นนะคะ ปีซุ่น ส่วนกฎเกณฑ์ก็คนละแบบกันนะ เพื่อนๆอย่า ถ้าใครยังสับสนอยู่ก็เดี๋ยวจะดูพยายามดูทุกคลิปนะคะ เราจะเล่าแทรกทุกคลิปเลยนะกันนะคะ เขาออกเสียงได้สองแบบนะคะ อันนี้คือออกเสียงว่าห้างนะคะ ห้างเหมือนภาษาอีสานเลยเนาะ ห้างแปลว่าเสียแปลว่าพัง ภาษาอีสานนะคะ อันนี้ออกเสียงเสี่ยงนะคะ เขียนเหมือนกันออกเสียงสองแบบนะคะ เอ่อ อันนี้คำนี้เราก็ไม่ได้หาความหมายมาเนาะ เรารู้สึกว่ามันยากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าตอนคำว่าคำว่าการตัวเนี้ย เราอ่านเจอบ่อยๆ เพราะเป็นคำที่ง่ายๆนะคะ ถ้าการออกเสียงการคือแห้ง ถ้าก้านแปลว่าทำอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันมันก็ยากสำหรับเราเหมือนกันนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันวันนี้นะคะ โอเค มาดูคำว่า ห้างนะคะ อยู่คนเดียวโดดๆไม่รู้ความหมายนะ แชร์กับเพื่อนไม่ได้ แต่เขาจะต้องมีเพื่อนนะคะ มาดูคำว่า ห้างตัวแรกนะ ห้างเต้านะคะ ห้างเต้า ตัวนี้แปลว่าอุโมงค์นะคะทุกคน ห้างเต้าแปลว่าอุโมงค์ มาเขียนกันนะคะ ตัวสุดท้ายก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสียงมันยังไม่ค่อยดี แต่ก็พยายามมาทำคลิปนะคะ เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ เพราะว่าเราถ้าเรายิ่งทำคลิปน้อยเนาะ สำหรับคนที่ทำคลิป YouTube นะคะ เขาจะรู้กันดีแล้วแหละ เราอย่าหายไปนะคะ ต้องทำแบบให้สม่ำเสมอนะคะ อันนี้คือห้างเต้าแปลว่าอุโมงค์นะคะ เต้าตัวนี้มาจากคำว่าจือเต้าถูกไหมคะ จือเต้าเนาะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายของคลิปนี้เนาะ มันยาวแล้วนะคะ ก็คือคำว่าเสี่ยงจือนะคะ เสี่ยงจือตัวนี้แปลว่าซอยหรือว่าตรอกหรือว่าแยกหรืออย่างนี้ได้นะ แยกเสี่ยง แยกได้ไหมไม่แน่ใจ แต่แปลตามเขาไปก่อนเนาะ แปลว่าซอยนะคะ มาเขียนกัน เอ่อ จือเขียนไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ แต่เสี่ยงก็คือหลักเกณฑ์เขียนจากข้างบนก่อน แต่เส้นขีดก็คือขีดเส้นเหิงนะคะ แล้วก็เส้นสู้ลงมาสองเส้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็เหิงปิดนะคะ เพียหน้านะคะ เพียหน้าเพื่อนๆเห็นไหม เห็นเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เราไม่รู้มันเรียกชื่อว่าอะไรเนาะ แต่ว่าเขียนอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเคไหมคะ แล้วจืดนะคะ เขียนไม่ยากเลยเนาะ จบแล้ว ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือเสี่ยงนะคะ จืดแปลว่าแยกนะคะ อ่ะ แปลว่าซอยหรือว่าตรอกนะคะ จืดนะคะ ซอย หรือตรอกอะไรเงี้ยนะคะ บ้านเราเนาะ มีตรอกด้วยเนาะ เป็นยังไงคะ โอเค เขียนให้ทุกคนดูครบแล้วนะคะ ก็คือเป็นสี่ตัวอักษรแปด แปดคู่เนาะ สี่ตัวอักษรแล้วแปด แปดเสียง แปดคู่ ใช่ไหมคะ หนึ่งนี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีประโยคให้ดูสั้นๆนิดนึงตรงนี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะคะ อย่างน้อยก็ได้เห็นหลักการว่าเอออันไหนที่มันชวนชวนทำให้พวกเรางงอะ่ะสำหรับคนที่อ่านภาษาจีนด้วยตัวเองเรียนด้วยตัวเองเนี่ยเราจะงงจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าโอ้โหตัวอักษรเขาเยอะมากนะคะ เอาเอาเป็นว่าเราจะมีคลิปลักษณะอย่างเงี้ยมาแชร์ทุกคนได้ดูทุกวัน แล้วก็สามารถแทรกตรงไหนได้เราจะแทรกเทคนิคอะไรได้เราจะแทรกไประหว่างที่เขียนนะคะ ระหว่างที่พูดคุยกันกับเพื่อนๆนี่แหละ แต่พูดคนเดียวเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะ จะได้รู้ว่าเราทำคลิปแล้วโอเคไหมสำหรับคนที่เรียนด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนด้วยคำว่าจินเทียนหวอย่าเซียนจะละ บ๊ายบาย